เปิดบ้านเกิดเบน เรวิญานันท์ ชีวิตไม่ได้สวยหรู เด็กบ้านๆสู่นักแสดง เด็กสาวบ้านๆสู่นักแสดงดัง เปิดบ้านเกิดเบน เรวิญานันท์ ชีวิตไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครคิด เบน เรวิญานันท์ หนึ่งในนักแสดงสาวสังกัดค่ายใหญ่ของวงการบันเทิงดาราไทย วัน 31 ที่ช่องนี้เขามีระบบการพัฒนาบวกกับดึงศักยภาพของนักแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีและมีระดับเหมาะสม อีกหนึ่งคนที่เธอได้ก้าวพัฒนาตามระดับมาได้อย่างดีจนพัฒนาจากดาวรุ่งกลายเป็นนักแสดงตัวหลักของช่องได้เลย ไปทำความรู้จักเธอกันบ้าง ชื่อนามสกุลจริงเรวิญานันท์ ทาเกิด ชื่อเล่นเบน เกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน 2535 ปัจจุบัน อายุ 29 ปี บ้านเกิดมาจากจังหวัดลำพูน ประเทศไทย การเรียนในระดับประถมและมัธยม จบในบ้านเกิดโรงเรียนส่วนบุญโยนูปถัมภ์ จังหวัดลำพูน จากนั้นไปเรียนระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยพายัพ คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการโรงแรม จากนั้นไปเรียนต่อระดับปริญญา การเข้าสู่วงการบันเทิงของน้องเบน มาจากการขึ้นเวทีประกวดตามหาความฝันมากมาย เวทีที่ขึ้นประกวดแม้จะไม่ได้รางวัลชนะเลิศ แต่ด้วยความสวยและความสามารถก็เข้ารอบไปได้ลึกตลอด ไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวด YouTube Freshie Idol 2011 ไปถึงรอบ 15 คนสุดท้าย เวทีประกวดนางสาวลำพูน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เวทีประกวดนางสาวเชียงใหม่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวด้วยการแคสเข้าค่ายละครอย่างวัน 31 เธอได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ฝึกฝนการแสดงจากนั้นก็มีโอกาสได้แสดง ซึ่งแจ้งเกิดได้เลยจากเรื่องแรกสงครามนางงาม บทบาทลูกโซ่ที่ทั้งสวยเก่งเล่นดีเล่นร้ายจนคนเกลียด แล้วกลายเป็นดาราดังในเรื่องนั้นเลยจากความสำเร็จในเรื่องแรกเธอก็ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง จากค่ายไม่ว่าจะเป็นละครบัลลังก์เมฆ จากนั้นก็ปั้นยาวพร้อมกับผลงานแสดงอื่นอีกมากมาย จนกลายร่างจากดาราดาวรุ่งกลายเป็นดาราตัวหลักของช่องไปในที่สุด ปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะบริหารธุรกิจ เรามาย้อนดูผลงานการแสดงของเบนกันบ้าง ยอมรับเลยว่า เธอได้รับโอกาสที่ดีในการคว้าบทสมทบที่เด่นกว่าตัวละครหลักของเรื่องเสียอีก น่าสนใจตรงที่เธอได้รับโอกาสแล้วต้องใช้คำว่าทำได้ ทำให้ผลงานการแสดงของเธอเป็นที่น่าพอใจมาก ไม่แปลกที่มีผลงานตลอดเลย ผลงานละครของเธอจะมีดังนี้ สงครามนางงาม บัลลังก์เมฆ หัวใจศิลา รักข้ามภพ วันทอง วิมานทราย ใต้ล่า หิรัน ฟ้ารุ่ง นอกจากนั้นเธอยังมีผลงานการเล่นซิทคอมอีกหลายเรื่องใช้คำว่าเกือบทุกเรื่องในช่องก็ว่าได้ แต่อาจจะไปเล่นเพียงแค่รับเชิญเท่านั้นเอง ที่เธอเคยไปมีส่วนร่วมมาแล้วก็จะมีซิทคอม สี่โพธิ์ดำการละคร เป็นต่อ บ้านนี้มีรัก เราเกิดในรัชกาลที่ 9 สูตรรักชุลมุน เสน่หาไดอารี่ กาหลงมหรทึก ศึกรักข้ามรั้ว สุภาพบุรุษสุดซอยเล่นมาหมดแล้ว แถมยังเป็นอีกหลายบทบาทที่น่าสนใจด้วย ส่วนผลงานอื่นที่เธอเคยทำมาบ้างนั่นก็คือ ผลงานการเล่นมิวสิกวิดีโอเคยเล่นเอาไว้เพลงชื่อว่าจับของศิลปิน ก้างวรกร แม้ว่าจะมีผลงานการแสดงที่ถือว่าทำได้ดีมากในฐานะดาวรุ่ง แต่อาจจะยังดีไม่พอในการขึ้นไปถึงรางวัล เธอทำได้ดีที่สุดเพียงแค่การได้นำเสนอชื่อบนเวทีประกวดต่างๆ เท่านั้นเอง